ไฟหน้าเขามีไฟ Daylight Projector ไฟตัดหมอกด้านล่าง กระจังหน้านะคะ โครเมียมรมดำสวยๆเลยนะคะ เครื่อง1,500ขับสนุกนะคะ ยางโยโกฮาม่าแม็กสวยๆ ทุกคน ด้านบนคันนี้นะคะ เป็นรุ่น X Sunroof แน่นอนนะคะ มี Sunroof รับลมรับแสงแดดได้เลยนะคะ เบาะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นโทนเดียวกันทั้งคันเลย นี่จ้านะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ FM AM AUX ได้หมดเลยทุกคนนะคะ นี่ทัชสกรีนได้สนุกบลูทูธก็ได้ เชื่อมต่อก็ได้ ปิดเสียงก่อนนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ มีแอร์ดิจิตอลนะคะ กดปุ่มง่ายๆ ใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ เปิดท้ายมาดูกันนะคะ ให้ดูว่าช่องสัมภาระนะคะ มีไฟส่องสว่างให้ด้วย มี section ใส่ของไว้ให้ด้วย อุปกรณ์ SOS ยางอะไหล่ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ Hello ทุกคน Hello MG วันนี้ดีใจที่ได้รีวิว MG คันแล้วนะคะ และคันนี้ก็เป็น MG ZS X Sunroof นะคะ ตื่นเต้นทุกครั้งเลยรู้ไหมที่แบบว่าได้รีวิวคันนี้นะใจพลอยนะชอบมากๆเลยรถอะไรนะคะ ตรงใจทุกอย่างนะคะนี่กุญแจ Smart Keyless มาให้ 2 ดอกนะจ๊ะนี่นะคะ จะบอกว่าภายในคือจะเริ่มอะไรก่อนดีทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืม subscribe ก่อน กดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะ ขอบคุณค่ะนะคะ ไปกันเลย คันนี้นะคะมาดูกันนะคะพวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัยนี่เด่นๆ ไม่เหมือนใครเลยอะ่ะ มีแบบว่าลายเส้นโครเมียมสีฟ้านะคะ เพิ่มความคลาสสิก ไม่ใช่คลาสสิกต้องพูดว่าไงอะ่ะ เพิ่มความเป็นความสปอร์ตนะทุกคนนะคะ เนอะทุกคนว่าไหมนะคะอ่ะไปกันต่อนะคะคันนี้นะคะพวงมาลัย multifunction ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายที่โทรศัพท์เราได้เลยนะคะ มี speaker ให้ด้วย ขับรถอยู่ก็เมาส์มอยได้นะจ๊ะเธอนะคะ นี่มาดูกันคันนี้เป็นรถปี 2018 นะจ๊ะ แต่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 76,875 โลนะปัจจุบันนะคะ ถ้าใครมาจองช้าพลอยอาจจะขับเล่นไปเยอะกว่านี้ ดีไหม <laughs> โอเค มาดูกันต่อนะคะ ภายในคันนี้นะคะก็จะเป็นโทน two-tone แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำน้ำตาลนะคะ ตกแต่งด้วยลายเส้นสีฟ้าแบบนี้น่ารักมาก ละลายใจมากนะคะ จอของเขาเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ FM AM AUX ได้หมดเลยทุกคนนะคะ นี่ทัชสกรีนได้สนุกบลูทูธก็ได้ เชื่อมต่อก็ได้ ปิดเสียงก่อนนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ มีแอร์ดิจิตอลนะคะ กดปุ่มง่ายๆ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ มาดูกล้องหลังกันดีกว่าค่ะ กล้องหลังคมชัดนะคะ มีลายเส้นนะคะ ช่วยให้เราถอยรถง่าย สบายขึ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องไปจิ้มอย่างอื่นนะคะ เอาล่ะนะคะ มาดูกันในนี้ ให้ดูว่า Book Service ค่ะ Book Service ติดรถมาให้อยู่นะจ๊ะ หน้าเล่มนะคะ ลายทุกอย่างเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะคะ พร้อมจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ภาษีพรบต่อให้แล้วนะคะ ม่านบังแดดน่ารักมาก นี่ดูสินะคะ วัสดุแข็งแรงทนทานนะคะ มีกระจกในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งพลอยซิมีไหมนะ โอเคนะคะ ฝั่งนี้ก็มีด้วยนะเธอ ชอบไปแล้วส่องกระจกได้นะคะ ด้านบนคันนี้นะคะเป็นรุ่น X Sunroof แน่นอนนะคะ มี Sunroof รับลมรับแสงแดดได้เลยนะคะ ตรงนี้แหละที่พลอยตื่นเต้นคือชอบมากนะคะ มาดูว่ามีอะไรอีกที่วางแก้ว เก๊ใส่เหรียญนะคะ แล้วก็เบาะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นโทนเดียวกันทั้งคันเลยนี่จ้านะคะ เบาะด้านหลังพับได้นะคะ และคันนี้นะคะก็เป็นรถ MG X Sunroof นะคะ เป็น MG ZS X Sunroof นั่นเองนะคะ เป็นเครื่อง 1,500 รถปี 2018 นะคะ คันนี้ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 70,000 โล ผ่อนเพียง 7,393 บาท 777 ขึ้นไปเลยทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปดูภายนอกกันเลยดีกว่านะ ก่อนอื่นก่อนไปนะคะ แอบดูราคาก่อน คันนี้ราคาเพียง 429,000 บาท ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะ ได้ทุกอย่างท่วมท้นขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะดูแลให้อย่างดี เดี๋ยวมาดูด้านนอกกันหน่อยนะคะ ภายในเป็นโครเมียมสีฟ้าแบบนี้ รถด้านนอกจะเป็นสีอะไร แทนแทนนะคะ คันนี้ก็เป็นรถสีน้ำเงินตามหน้าเล่มเลยนะคะ นี่ไฟหน้าเขามีไฟ daylight โปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกด้านล่าง กระจังหน้านะคะ โครเมียมรมดำสวยๆเลยนะคะ เครื่อง1,500ขับสนุกนะคะ ยางโยโกฮาม่าแม็กสวยๆทุกคน ละลายใจไหมละลายใจไหมนะคะ สวยจริง ทุกคนนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เป็น Morris Garage since 2009 since 1920 นะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังให้ มีกล้องหลังให้นะคะ ให้ดูว่าด้านหลังเขาเปิดปุกปิกมากนะคะ นี่นะคะ ก่อนไปให้ดูก่อนทุกคนนะคะพลาดไม่ได้เลยเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิม ทุกอย่างเดิมตะเข็บเดิมนะคะ วางใจไหมคะ รักแล้วกด follow หน่อยนะคะ นี่ค่ะ รีวิวกันแบบเรียวๆ แบบบ้านๆ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรนะคะ take เดียวจบทุกคนนะคะ นี่คือสิ่งที่พลอยตั้งใจ อยากจะให้ทุกคนได้ดูรถที่ตัวเองชอบ และมั่นใจในเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ หรือว่าโทรหา add ไลน์ได้เลยคันนี้สวยจริงๆนะ ใครได้ไปคือโชคดีกว่าพลอยแหละนะคะ นี่คันนี้สวยมากนะคะผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทนะคะ พร้อมแล้วรีบจองเลยจ้า ขอบคุณค่ะ